พันกว่าคนปุ๊บโอ้โหราชินีแห่งงาน ปุ๊บอ้าวโห ดีแล้วดีแล้ว อึดอัดใจนิดหน่อย เหมือนกับแหมงานมันสะดุดนิดนึงเฮ้ยแต่จัดการได้นะ ชาวราศีสิงห์นี่ อืม ต้องเคลียร์เรื่องเก่ากัน ใครมีคดีความ มีปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมผมถือว่าสัปดาห์นี้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือเรา หรือให้คำแนะนำเรานำเราได้นะบางคนก็จะมีความก้าวหน้าในการงานหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญเพิ่มขึ้น สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความสามารถนะครับได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าพอดีเลยนะครับแล้วก็ได้ไพ่ที่บ่งบอกถึงดาวอาทิตย์เด่นนะใครตั้งใจทำงานเนี่ยคุณกำหนดจิตกำหนดใจให้เข้มแข็งแก้ไขปัญหาเรื่องการงานได้เลยดียิ่งขึ้นเลยครับพิมพ์ดียิ่งขึ้นเลยครับสัปดาห์นี้นะวันที่ดีคือวันพรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อึดอัดใจหน่อยเกี่ยวกับผู้บริหาร ลูกค้าหรืออึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของคนในในนี้มันขึ้นมาว่า คนในบ้านก็ได้หรือคนในที่ทำงานก็ได้ที่ทำให้งานของเรามันสะดุดนิดหนึ่งอารมณ์อารมณ์ของเราอะมันสะดุดในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อให้เป็นแม่บ้านก็ตามหรือเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ตามก็อาจจะมีอารมณ์สะดุดแต่ถ้าผมถ้าเรื่องที่ไม่สบายใจเนี่ยพอเข้าวันที่ ยี่สิบ เอ่อเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยการเงินดีละแก้ไขปัญหาการเงินได้ละไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวราศีสิงห์ก็จะแก้ไขได้เพราะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันแปลว่าถ้าคุณถามผมว่าคุณจะได้ตำแหน่งไหมตอบว่าได้ ถ้าคุณถามผมว่าคุณจะได้อำนาจเพิ่มขึ้นในการบริหารจัดการไหมการงานการเงินได้ครับได้เงินไหมได้ครับมีปัญหาแก้ไขได้ไหมได้ครับมีคนช่วยครับ นะครับ ต่อให้มีปัญหาเรื่อง กฎหมายก็มีคนช่วยครับ มีทางออกครับหมุนเวียนเงินได้ไหมได้ครับ นะครับตำแหน่ง นี้ ดวงชะตานี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะครับการซ่อมแซมการต่อเติมการปรับปรุง อาจจะเจอปัญหาหน่อย ถ้ามีคนเจ็บคนป่วยอยู่ในบ้านก็ดูแลไปตามหน้าที่ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ และเตรียมการเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความรัก ถ้าเกิดยังอยู่ยังคบกันผมถือว่า ต้องอ่อนหวานหน่อย ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวถ้าเรามุ่งแต่เรื่องงานเยอะเกินไป หรือพูดจากันห้วนๆมันจะตึงกันไม่ดีถ้าคิดจะอยู่ด้วยกันต้องอ่อนหวาน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับนี่เรื่องจริงนะ ชาวราศีสิงห์ นะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวคุณอาจจะมีปัญหาตึงๆกันได้นะครับ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจในแวดวงทำงาน ไพ่ขึ้นมาเป็นธาตุลมธาตุดินธาตุลมเนี่ยมันแปลว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับ ผู้ร่วมงาน ให้คุณใช้เวลาคือนิ่งผ่านไปก่อน แล้วก็ได้ไพ่ธาตุลมอันนี้จะหมายถึงราหูล่วงทรัพย์ จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ มันเป็นของเครื่องใช้จำเป็นอะประมาณนี้ รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบริวารด้วย จ่ายได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวนะครับธาตุไฟดี ธาตุน้ำขาดธาตุน้ำอ๋อธาตุน้ำมี เป็นธาตุน้ำที่ไม่สบายใจ เก็บเรื่องเก่ามาพูดเนี่ย มาเป็นอารมณ์เนี่ย จะทำให้เครียดนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นนะครับ โอเค ระวังสายตานิดหนึ่งนะครับ ชาวราศีสิงห์ ระวังสายตานะ สัปดาห์นี้สีแดงกับสีเหลืองเป็นสีเสริมดวงชะตา ใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งนะครับ ตำแหน่งคู่ครองถ้าคุณยังอยู่กับแฟนอยู่แฟนคุณงานดีเงินดีนะ สัปดาห์นี้นะ ไม่รู้ว่าแบ่งให้เรามั่งเปล่าลองถามสินะครับ ถ้าคุณกำลังกังวลใจเรื่องเงินเก่าว่าจะได้คืนไหม มีโอกาสได้คืนนะ ได้คืนมาบางส่วนก็ยังดี แต่ต้องแข็งแข็งหน่อย คุยกันแข็งแรงนิดหนึ่งนะครับ เอาละ เรื่องที่ไม่สบายใจ โยนทิ้งไป ควบคุมตนเองในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ พอเข้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด การเงินคล่องตัวมากขึ้น เวลาเงินมาทุกอย่างมันสบายใจมากขึ้น นะ ขอให้สิ่งที่หวังไว้จงสำเร็จ ในระดับที่น่าพอใจ ให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นครับ เลขหน้าไพ่เป็นเลขแปด หนึ่ง สอง สี่